ดีคุ้มเวอร์มีอินเวอร์เตอร์ทุกตัว คอมแพคเบรกเบรกคุณภาพยอดขายอันดับหนึ่งเชื่อมั่นในคุณภาพเชื่อมั่นในคอมแพค บริษัททวินสเปเชียลจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล เอส พี Warehouse เจ้าของเดียวกับ เอส พี กันศาสตร์รับสร้างโกดังอเนกประสงค์ทั่วประเทศมั่นใจสร้างจริงรวดเร็วมีคุณภาพโดยเสี่ยสมพรแก้วรัศมีโชติโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก หนึ่ง สาม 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 และโตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 ยกสามครับ เตะขาครับเตะขาครับเอาละครับโดนไปสองทีครับเพชรกล้าขยับเข้าหาครับ แหมก็ยังยังนิ่งครับยังนิ่งอยู่ครับยังเก็บอาการนี้อยู่ครับออกซ้ายหน้าครับเพชรกล้า ดักต่อยครับ เข่าซ้ายของเพชรกล้าครับแหมทำอะไรกันไม่ถนัดแยกออกมา
แยกครับ ค่อยๆขยับเดินเข้าไปครับถีบซ้ายก่อนครับเตะซ้ายครับโปเย แข้งซ้ายมาครับเพชรกล้า ขยับถีบทำลายจังหวะไว้ครับโปเยนี่ครับไม่ให้เข้าใกล้ครับ เตะขวาบวกหมัดขวาหมัดขวาครับ เอาครับ เริ่มที่จะเข้าจุดโฟกัสอยู่เหมือนกันครับดันออกไปก่อนถีบซ้าย ซ้ายครับ สกัดแกนการเดินครับแม่แต่ดูเพชรกล้าครับเตะขวายัดมาเต็มๆเดินต่อ อืมหมัดขวาครับดักเอาไว้ครับสองหมัดครับ ของทางด้านโปเยวงในดักครับตีวงในสับศอกขวาครับ ตีขวาอีกทีหนึ่งอ้าวชักจะชักจะยืนตัวแข็งเหมือนกันครับโปเย
ดักถีบไปสองทีครับ เตะซ้ายครับเพชรกล้า ขึ้นคล้องบนได้ครับตีเข่าซ้ายครับเพชรกล้าครับ โอเยก็เหน็บขวามาเบาๆครับ อ่าเบาไม่ได้แล้วนะครับ โอ้ชาวต่างชาติค่อนข้างจะให้ความสนใจมากนะครับตานี้ไม่กระพริบเลย
แข้งขวาครับ ขวาขวาคืนนี่ พับนอกครับเอาครับเน้นไปที่เจาะยางเหมือนกันครับ เหล็กทางด้านเพชรกล้ายังไม่สนครับเตะขวาเข่าครับวงในตีขวาครับ เกาะไว้แล้วดูครับโปเย แย่ครับแย่ก่อนครับ นี่ครับเครียดทั้งสองมุมครับ
นี่
หมัดซ้ายครับเจอแข้งซ้ายของโปเยดักไว้ครับแข้งขวาครับ เตะซ้ายเตะซ้ายเองแล้วหมุนก็ไม่โดนครับแม้แต่จังหวะจะไปลงโทษก็ยังทำไม่ได้ครับตีครับวงใน ทางด้านเพชรกล้าครับตีแต่ดูจังหวะของทางด้านโปเยก็ตั้งเอาไว้เหมือนกันครับ อ่าครับแยกครับแยกมาก่อนครับ ขยับถีบซ้ายครับ เตะขวาบล็อกไว้ เดินครับเจอแข้งขวาครับ วนออกแข้งขวาครับเก็บได้ครับ แข้งซ้ายครับดูยังสเปะสปะไปหน่อยครับเพชรกล้าตีครับวงใน ตีอีกทีครับ โอ้เอาครับวงในเสียบมาเสียบคืนครับ โอ้แล้วจังหวะสับศอกที่เดิมครับ จบเลยครับ ย้ำไปที่แผลเดิมครับโอ้โห รออยู่แล้วครับ ทางด้านโปเยครับ โอ้มันสถานการณ์มันก็บีบให้ ทางด้านเพชรกล้าต้องเดินครับแล้วก็นี่ครับชูมือครับ
วันนี้นี่เฮียนมากๆครับ
ได้รับ อืม
น็อกกันไปถึงสามคู่ด้วยกัน โอ้นี่มั่นใจว่าหนักกว่าครับโปเยครับแล้วก็เขาก็สามารถทำได้จริงๆครับเนี่ยครับจังหวะ กดแขนแล้วก็สับศอกขวาครับโอ้โหมันโดนซ้ำๆไปที่เดิมนะครับเนี่ยครับตั้งแขนไม่แข็งแรงพอครับ ดูฮะเพชรกล้าครับเนี่ยครับแขนแขนแล้วก็โอ้โห แม่นี่ ไม่มองคู่ต่อสู้เลยครับเอาแต่ก้มหน้าก้มตาครับแล้วก็แขนตกด้วยครับโดนสับง่ายๆเลยครับ ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับ